안녕 สวัสดีค่ะนิเส
สวัสดีค่ะนิสิตเกาหล
เกาหลี
ี
หิว
หิวมาก
ใช่
หิวมาก
ช่วงนี้ที่เกาหลีมีอาหารที่รสชาติแปลกมาก
แปลกมากนะคะ
แปลกมาก
รู้จักอันนี้ไหมคะ불닭볶음면
ใช่คนไทยชอบ불닭볶음면อยู่แล้วใช่ไหมคะ
ใช่ใช่
ใช่
แต่ว่าอันนี้ไม่เคยเห็นแน่นอนใช่ไหม
ใช่ เป็นเบียร์
불닭볶음면นะคะ
เออเบียร์รสชาติมาม่า
เฮ้ยแปลกมากอันนี้ก็เบียร์จินราเมย
มากเบียร์
รสมาม่ารสชาติเผ็ด
มันแปลกจริงๆอีกอันนึงคืออันนี้อัลมอนด์ใช่ไหมคะเออ
เออ honey butter รสชาติน้ำผึ้ง
น้ำผึ้ง
เออแน่ใจ
นี่ก็แปลกอยู่แล้วใช่ไหมคะก็เลยวันนี้เอาเบียร์ที่แปลกๆแล้วก็จะกินพร้อมกับมาม่าแล้วก็อัลมอนด์ด้วยนะคะ
ใช่ใช่ เออ
โอเคไปไปไป
Hey baby เบียร์ได้ไหมใช่กินเบียร์ได้ไหม
เบียร์ คนนี้
ช่วงนี้
อะไรนะคอ
พอจะดีกว่า
คออ่อนไม่ไม่อ่อน
เอออ่อนไม่ใช่แข็งอ่อน
เราเราสองคนคอแข็ง
แต่ แต่ช่วงนี้ฝึกเยอะฝึกฝึกกับเกาหลีด้วยจำได้ไหม
อ่ะ
หมูกระทะหมูกระทะใช่ไหม
อ่ะใช่ไหม หมูกระทะกับเหล้าน้ำผึ้ง
ใช่ใช่ เหล้าพึ่งเหล้าพึ่ง
อ่ะเหล้าผึ้งไม่ใช่น้ำผึ้งผึ้ง
พึ่งว่ายน้ำที่เหล้า
ใช่
ในเหล้า
เออ
อืมซูมี่เคยลองกินไหม
เออ เฮ้ยซูมิมาสิ
ไม่เอาหอมมากไม่ไหวแล้ว
อืม
ลองกินอันนี้ก่อน
กิน
เออเออ
งั้นจะกินชินรามยอนกับเบียวจินรามยอนนะคะ
เย้ ตื่นเต้น
เอเอส เอ็ม คนเดียว
ชนแก้ว
ชนแก้วโมเก้
โอเค
โอเค
อืม
อืม
ก็เบียร์นะ
ใช่เบียร์แต่มีไม่
มีมีมี
ไม่มีรสชาติชินรามยอน
ชินรามยอน
อ๋อไม่มีไม่มีแต่
ทำไมอันนี้เรียกว่าชินรามยอนเอองั้นลองกินกับชินรามยอน
ใช่ลองกินกับชินรามยอน
โอเคโอเค
เออน่าจะเข้ากันดีก็ได้
ได้
อืมอร่อยใช่เอาเบียร์เอง
อือฮึ
อ๋อไม่เอา
ไม่เอาเหรอ
ทำไมอ่ะ
ก็ baby
เมาเหรอ
ไม่
ก็เป็น baby
ไม่ค่อยอร่อย
เอาอีกไหม
ก็คิดว่าสองอันนี้เข้ากันไหมจินลาก็กับ
ก็
มาม่าจินลาแมว
ก็กินได้อยู่
ใช่แต่ก็ไม่ค่อยพิเศษเออไม่มี
อืม ไม่ต้อง อืม
ใช่ไม่
อะไรพิเศษ
ใช่
อืม
ต่อไป
ต่อไป
เอา
ได้ได้
มี불닭볶음면รสชาติโรเซ่กับ불닭볶음면 ธรรมดาอืมนะคะ
original เออ
อืมค่ะ
อันนี้กินกับเบียร์불닭볶음 면 นะคะ
ว้าว
โอ้
กินเบียร์불닭볶음 면
พี่จะพี่จะเผ็ดหรือเปล่า
โอ้ยถ้าขีดรสชาติก็จะอ้วก
ใช่
ใช่
เบียร์불 닭 볶 음 면
เบียร์ 불 닭 볶음 면ลองกิน
ลองกิน
อืมลองกินลองกิน
เฮ้ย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 แป๊บนึงนะมีแต่ฟอง กินอะไร กินเบียร์กินเบียร์หรือกินฟองทะเลาะกันได้นะ แป๊บนึง
เฮ้
เฮ้ย
เฮ้ เบียร์มาซื้อเหรอ
กินเบียร์ก่อนนะชนแก้ว
ชนแก้วชนแก้ว
สองแก้ ว
อ่ะแป๊บนึง
뭐야? 이거 불닭 같아. 아니 รสชาติ
มะม่วง
มะม่วงมะม่วงมะม่วง
เปรี้ยวมาก
ใช่
ทำไมเบียร์เปรี้ยว
หน้าแดงมาก
เอ๊ะ
ไม่ชอบอ่ะ
เหรอ
เฮ้ย
ไม่ชอบเบียร์
รสผลไม้
ผลผลไม้อ๋อ
อืม
แต่ปกติถ้าเบียร์เป็นรสผลไม้ก็จะหวานแต่อันนี้เปรี้ยว
ใช่ ใช่เปรี้ยว
เปรี้ยวเท่านั้น
เออใช่มัน
เหมือนเหมือนน้ำส้มน้ำส้มสายชู
อืม อ๋อ เหรอ แต่แต่ส่วนมินนี่ก็อันนี้โอเคนะ
โอเคเหรอ
เหรอ
อืมอร่อยอร่อยกว่าชิมนาโก
ว่าแปลก อ๋อเหรอ
ค่ะเพราะว่าเป็นคนที่ชอบเบียร์รสผลไม้
อ๋
อ๋อ
อ๋อ
อ
แต่อันนี้ไม่หวานเลย
ไอ้เปรี้ยว
เหรอ
เปรี้ยวเท่านั้นเออ
อืม ในปากมีแต่น้ำน้ำน้ำลาย
อื ม
อืม
เออแต่ทำไมอันนี้เรียกว่าบูลดัก
ใช่
แต่คิดถึงไทยใช่ไหม
มะม่วงไทยอร่อยกว่า
เออ
อ๋อ
เนาะตรงนี้เขียนไว้ว่า Mango Ale
อ่
อ๋
เออเห็นไหมคะ
า
อ
เข้ากับ불닭볶음면
อ๋อไม่มีรสชาติปกติ
เป็น เป็นเบียร์ที่หวานหวาน
เปรี้ยวเปรี้ยว
เปรี้ยวเปรี้ย
อ๋
อ่า
ว
อ
งั้นลองกินกับ
ที่
ใช่
불닭볶음면 นะคะมิน
โอเคลอง
อันไหนก่อน
นี่ กิน불닭볶음면เป็นไหม
ไหวไหม
ได้เป็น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 ไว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 
ไข่มุกจะกินโรเซ่นะคะ
โรเซ
แล้วก็ส่วนมินนี่จะกินอะไรโอ้
่
original
ได้เหรอ
ได้นะ ช่วงนี้ฝึกเยอะเก่งขึ้น
แข็ง
เก่งขึ้นด้วย
แข็งขึ้น อืม อร่อย
불닭볶음면 love you กินมาม่าแล้วกินเบียร์
อืม โอ้ใช่ต้องกินเบียร์
อืม
แม่
เข้ากันไหม เขาบอกว่าเข้ากันดี
ไม่เข้ากันไหม
อืม
ไม่เข้ากันไหม ไม่
แต่ก็มีเอกลักษณ์มีเอกลักษณ์ใช่ไหม
ก็คิด อืม ก็คิดว่าก็คิดว่า불닭볶음면นี่มันรสชาติเผ็ดใช่ไหมแต่รสชาติเผ็ดเข้ากับ
อ๋อ
อ่า
รสชาติหวานใช่
เออ
อื
ไหมก็
หวานหวานเปรี้ยว
ม 불닭볶음면อร่อยแต่เบียร์นี่
เบียร์บูดัก
ไม่อร่อย โอ้
เบียร์ก็ก็กินได้กินได้แต่แปลกแปลกแปลกนิดหน่อย
อืมแปลก
ถ้ามีคนสนใจเบียร์นี้ ก็เปลี่ยนใจดีกว่า
เบียร์ช้างเลียวจริงดีกว่าใช่ไหม
เออเบียร์ไทยอร่อยอยู่แล้วไม่ต้องกินเบียร์เกาหลี หนุ่มแม่วัว
อย่าแบบตา น้ำจมูก
เราไป
ใช่ไหม
น้ำ
น้ำมูกน้ำว้าวเผ็ดมาก
เจ็บลิ้นมาก
ไม่เผ็ดนะ
ตอนนี้
ตอนนี้เวียนหัว
ใช่
เผ็ดมากเลยเมาเมานิดนึง
ตอนนี้ทั้งสามคนหน้าแดงมากเลยแต่เราสองคนอ่ะไม่ใช่มันหน้าแดงเพราะเบียร์
เออ ใช่
ก็แพ้
เบบี้
แต่คนนี้ คนนี้เมาเร็วนะคะ
เบบี้
ไม่มีไปนอนไปนอน
ไม่ใช่เบบี้เอ้ย ระวังนะสองคน
เดี๋ยวเราต้องมีอะไรอ่ะขอโทษนะคะพี่
ระวังนะ
เออ
ขออภัยหน่อยค่ะ
โอ้ขอโทษ
สองคนแล้วต่อไป
ก่อน
อ๋อตัวนี้เผ็ดมากใช่ไหม
เออนี้ใช่ไหม
ใช่
ก็ต้องกินหวานหวาน
แต่อันนี้ก็ไม่แน่ใจว่าหวานหรือเปล่าทั้งสองอันเราคิดว่าเผ็ดหรือเค็มใช่ไหมแต่ไม่ใช่ ไม่แน่ใจก็ลองกินนะคะ
โอเค
เป็นปาร์ตี้ใช่ไหม
Congratulations!
สุขสันต์วันปีใหม่นะคะ
เริ่มใหม่จ้า กลิ่นน้ำผึ้ง
นั่นตัวนั่นตัว
น้ำผึ้งน้ำผึ้ง
โอ
หอมดี
้
สีทอง
ว้า
ว้า
วเย
ว
้
ก็กินเบียร์อันนี้
อืม
กับ อาเมอนะคะแล้วก็เรามีอีกสองรสชาติใช่ไหม
โอ้อันนี้ไม่เคยกินเลย
เออคุณยังคะ
โอ
แล้ว
Roasted onion
้
แล้วก็ช่องย่างใหม่เหรอ
ช่องย่างมาเหรอ
พริกใหม่เห
ใช่
อันนี้อันนี้เคย
รอ
พริกเกาหลีหรออร่อยไหมน่าจะอร่อยเนาะ
กิน อืม
นี่อะไรนะ
โอเค
โอเค
สองแก
ของแก
้ว
มีเบียร์หรือเปล่า
อ่า
คิดถึงเบียร์ช้างเบียร์ ทำไมคนเกาหลีชอบทูจน
นี่
อืม
ดูจ
ชอบ challenge
เออ ชอบ challenge มากเลยอ่ะนี่รู้สึกว่า
ไม่ใช่เบียร์
ใช่ไม่ใช่เบียร์เหมือนเครื่องดื่มมากกว่า
ำอืม
ใช่เหมือนน้ำชาไหมน้ำชา
อืม แต่หอมแรงเกินไปแต่หอมแบบ
หอม
อ๋อ
ไม่ใช่ธรรมชาติ
อ๋อเป็น
อืม
เอ
artificial อ๋อ
อ
ก็มีหอมดอกไม้เหมือนดอกไม้เออเออ
โอ้หอมดอกไม้ใช่หอมดอกไม้รู้แล้วอันนี้
เออ
ฮะ
เหมือนเหมือนแบบเคยกินข้าวน้ำเชข้าวข้าวเชน้ำทุกคนรู้จักข้าวเชใช่ไหมคะก็
อะไร
อ๋อรสชาติน้ำเหรอ
รสชาติอันนี้
อ่าใช่
ใช่ คล้ายกับข้าวเชมากเลย
อ๋อ
ว่าจะหวานแต่ไม่หวานเลย
ใช่ไม่หวานเลย
ใช่ไม่หวานเลยไม่มีน้ำผึ้งมีมีดอกไม้กลิ่นดอกไม้มากกว่า
อืม
ใช่
อืม อร่อยมาก
ไปกันอืม
อร่อยแต่ไม่อยากกินกับ
เบียร์
เบียร์นะคนเอ๊ะ
ทั่วดิน
คนไทยคน 뭐야
อะไรนะ
อะไร
아니야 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 아니야
หน้าแดงมาก
ไทย ไม่ใช่เอาคนเอ่อเอาคนไทย คนไทย อ่าคนไทย
เออ
คนคนไทย
คนไทยอะไร
คนไทยส่วนใหญ่กินกับแกล้มอะไรบ้าง
อ่า
อ๋อ
อ๋อ
เราก็ไม่รู้เหมือนกันเพราะมันเราไม่ เป็นคนไทย
ทำที่นี่นะทำ
โอ้ทำอืมส่วนมากกินกับอะไรนะคะเป็นตัวหรือเปล่าเป็น
ก็อะไรบ้างคะ แล้วต่อไป
โอเค
นี่ไหม
โอ้구운 양파 그맛이네.
Yes 그냥 onion seasoning 맛
음
มีมีสองอันใช่ไหมมีอัลมอนด์กับขนม
อืมใช่ ไม่เอา
อร่อย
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 ชอบนะ แล้วต่อไป
청양마요 ทุกคนรู้จักไหมคะพริก청양พริก
ไหม
อืม
청양คือก็ผสมกับพริกขี้หนู
อืม
กับพริกของเกาหลี
อืมอืม
อ๋อจริงเหรอ
ใช
อ๋อ่
ว้า
โอ้
ใช่
อ๋อ
อืม
แต่ก็มีรสชาติช่องย่างกชู
อืมใช่
อืมใช่ไหม
นี่รสชาติจริง
เออกินอย่างกินแล้วรู้สึกแบบสุขภาพแข็งแรงก็รู้สึกว่าโอ้สมุนไพร
ก็ สมุนไพรสมุนไพร
อันนี้ห้ามกินห้ามกิน
ประมาณนี้นะคะห้ามกิน
ทิ้งไปทิ้งไปอันนี้ก็ไม่เอา อันนี้ก็ไม่เอา อันนี้ก็ไม่เอาแล้วแค่นี้นะคะแล้วก็불닭볶음면
แล้วก็ชินราเมนด้วย
เอออย่างนี้
แก
เย้
วันนี้สนุกมากใช่ไหม
ว้าวเมาแล้ววันนี้ก็เป็นประสบการณ์ที่ดีมาก
จริงเหรอก็วันนี้
อืม
ได้ความรู้ใหม่
ใช่
ว่าถ้ามีสินค้าใหม่ที่แปลกๆห้ามเสียกินมันเปลืองเงินเออรสชาติที่ดูแล้วเป็นรสชาติที่ดีที่สุด
อืม อ๋อ
โอ้ แล้วก็วันนี้เราคิดถึงเบียร์ไทยอีกครั้งทุกครั้งกินเบียร์ก็คิดถึงเบียร์ไทย
ใช่ คิดถึงมะม่วงไทยด้วย
อ่า
เพราะรสชาติมะม่วง
ใช่
โอเค
ไม่ใช่อันนี้เก็บวันนี้แค่นี้นะคะแล้วเจอกันใหม่
เจอกันใหม่
บ๊าย
บ๊าย
บายบ
บา
บาย
ย
ายบินนี่ ดื่มอีกไหม